Xin Zhao ก็ทุกคนน่าจะรู้จักเขาอยู่แล้วเนาะเราเห็นเขาตอน Cinematic Here Tomorrow แล้ว ก็มาเจอเขาอีกทีใน comic นี้เนาะ
ถือว่าเป็นการเล่าที่ดีนะ เราสามารถสรุปชีวประวัติ Xin Zhao ตั้งแต่เด็กยันแก่ได้ภายในหนึ่งหน้ากระดาษ ซึ่งประวัติ Xin Zhao เนี่ยคร่าวๆเลยก็คือในตอนที่น็อกซัสไปบุกไอโอเนียครับ เขาก็ไปจับชลงเฉลยมาด้วย ซึ่งปกติเนี่ย Xin Zhao เขาไม่ได้เป็นนักรบมาตั้งแต่แรกนะ เขาเป็นชาวประมง โดนน็อกซัสจับมาโยนใน arena เขาก็ทิ้งชื่อ Xin Zhao ไปแล้วก็ใช้ชื่อว่าวิเซโลแทน ซึ่งไอชื่อเนี้ยมันมาจากชื่อเรือ
เรือประมงของเขา
อืม
มันชื่อว่าเรือวิเซโล
ใช่
แล้วทำไมใช้ชื่อนี้ ก็เพราะว่าเขาอยู่น็อกซัสแล้วเขาคิดถึงบ้าน เขาเลยใช้ชื่อวิเซโลที่เป็นชื่อเรือที่มาจากบ้านเกิดเขาเนอร์เสร็จก็เลยไปสู้ในสนามรบเพราะโดนซื้อโดยดาร์กวิลแต่มันแล้วก็ไปแพ้ให้เนวาเซีย
ใช่
แต่
ยุคของ เจ สาม อะนะก็เป็นยุคที่เขาเนี่ยไปเจอ Xin Zhao ซึ่งไอเหตุการณ์ที่ทำให้ เจ สาม ถูกใจเนี่ยก็คือ Xin Zhao เนี่ยแย่งอาวุธจากเทียน่ามาเนาะ เทียน่าก็คือป้าของกาเลนกับลัก
แต่จังหวะนั้นนะฮามากเพราะว่าเอาเงินปาใส่หน้าเทียน่าขโมยหอกทหารข้างๆ
ใช่ใช่
แล้วก็ไปจี้คอ เจ สาม แล้ว Xin Zhao เก่งมากๆที่สามารถหลบหลบแล้วปัดป้องระยะโอกาสได้หมด
แล้วก็จะเห็น เจ โฟร์ ตัวน้อยนั่งอยู่ฝั่งนู้นด้วย
มันจะเห็นทุกอย่างนะในใน comic เนี่ยภายในจบหน้าเดียว
ก็ต่อจากหน้าที่แล้วเนาะก็คือมีคนมาเรียก Xin Zhao ซึ่งคนคนนั้นก็เป็นสิบเอกก็คือน่าจะเป็นทหารของเดมาเซียเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นทหารในสังกัดของตัว Xin Zhao เอง มันอาจจะเป็นร่างจำแลงของเลอบองหรือเปล่าที่เขาที่เธอเนี่ยชอบมาแบบแอบมองชาวบ้านชาวช่องเขาอ่ะแล้วก็มีดอกไม้วิญญาณเนาะ Spirit Blossom ที่จู่ๆก็งอกขึ้นมานะทั้งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
มันไปเกิดข้างนอกอย่างเหตุการณ์นี้
และไม่ใช่ข้างนอกแบบใกล้ๆไอโอเนียด้วยนะ มันคือ
มันใหญ่มากอะ
ข้ามน้ำข้ามทะเลไปไกลมากยันเดมาเซีย
เราต้องพูดว่ามันไม่ใช่เมล็ดของไอโอเนียด้วย
อืม
มันคือ Silver Birch ของเดมาเซีย
อืม ใช่
เพราะว่ามันเล่าต่อจากเนื้อเรื่องสั้นของเรือบองเนาะที่ว่า Xin Zhao อะหยิบเมล็ด Silver Birch มาหนึ่งเม็ดหยิบเข้ากระเป๋า
อืม
แล้วก็มาต่อที่นี่เลยว่ามันโตกลายเป็น Spirit Blossom
เขาได้ระบุเวลาไว้ชัดเจนเลยว่า สามสิบ ปีอะที่ Xin Zhao ไม่ได้กลับบ้าน ซึ่งถ้าตีว่าอยู่เดมาเซียสักเท่าไหร่ดีอะ สิบปีได้ไหม
ตัวเขาอยู่ตั้งแต่ เจ โฟร์ เด็กมากๆอ่ะจนตอนนี้
เด็กอืม
สามเกือบสามสิบแล้วอ่ะ
Xin Zhao ถ้าไปดูในวิกิเขาจะเขียนว่าประมาณห้าสิบปลายแล้ว
อืม
ใกล้ใกล้หกสิบแล้ว อ่ะไปหน้าต่อไปที่เป็นประเด็นเหมือนกัน มีการกล่าวถึง เอ่อ สตรีไข่มุก
จะไม่ผิดเหมือนว่าจะเป็นในเรื่อง skin ปะของรักอะ พิสติกรักอะ
อืม
ซึ่งทีนี้เราก็บอกเราที่เราเคยพูดกันไปแล้วเรานะว่า Spirit Blossom อะมันมีอยู่จริงตำนานของแต่ละสิ่งมันมีอยู่จริงๆแต่แค่ว่ามันไม่ใช่ตัวละครที่เรารู้จักมันไม่ใช่รักไม่ใช่ตัวยอริกไม่ใช่ตัวอะไรที่ว่ามันเป็น Spirit Blossom อะแต่ตำนานพวกเขามันมีอยู่จริงไอ้ตรงเนี้ยแม่งพูดพูดไหลมากนะพูดเยอะมากเลยแต่จับใจความได้แค่อ๋อไอ้
อืม อืม
Spirit Blossom อะไม่ควรโตที่อื่นได้ควรโตที่ไอโอเนียเท่านั้น
ที่แอลเดียเดียว
อืม
อืมแต่จริงๆแล้วอันนี้มันมีอะไรอันนี้ใน comic เนี่ยมันจะเล่ารายละเอียดของเมืองไอโอเนียให้เราฟังว่าเอ้ยมีที่ไหนบ้างอะไรยังไงนิดๆหน่อยๆคือเหมือนว่าถามว่าเออมึงมาจากไหนอะไรยังไง
อืม
กับบอกว่าไอ้ดอกไม้เนี่ยมันไม่ควรเกิดที่อื่นอืม
ใช่ ซึ่งโมเมนต์เนี่ยชอบมากเลย มันอารมณ์เหมือนเราไปเจอคนบ้านเดียวกันน่ะ แต่ว่าสำเนียงมันต่างกันน่ะ คือจะมีเห็นไหมในช่องตัวละครจะทักว่า เอ้ย เจ้ามาจากไหนเนี่ย สำเนียงแบบนี้ต้องเป็นคนที่นั่นนี่นี่ที่นั่น
อืมบ่เคยเล่นได้เลยบ่
คือ เออ
ก็เหมือน
ไข่คาไก่กว่านั้น
เหมือนกินเฉาเดินมาเฮ้ยคนคนไส้คนไส้อะ
เงี้ย ซึ่งไอคนตัวประกอบพวกนี้ก็จะรู้ว่า อ๋อ ไอดอกไม้เนี่ยมันก็โตปกติแหละแถวปฐมดินแดนเนาะ ในไอตัวละครตัวประกอบพวกนี้ก็สงสัยเนาะว่า เอ้ย Xin Zhao เนี่ยไปเอาไอดอกไม้เนี่ยมาจากไหนอะไรยังไงแล้ว แต่ว่า Xin Zhao ก็มาเฉลยว่า อ๋อ มันไม่ได้โตที่นี่หรอก มันไปโตที่เดมาเซีย
อืม
อ่ะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจในช่องนี้ก็คือเขาบอกก่อนว่า เวทมนต์น่ะมันอุบัติขึ้นทุกหนทุกแห่ง อันเนี้ยน่าสนใจมาก เพราะว่ามันเป็นประโยคหรือ wording คล้ายๆกับตอนที่เลอบองพูดใส่กับมิว
The arcane is waking up.
พอพูดถึงอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือไม่สมดุลเนี่ย ตัวละครนี้ก็จะโผล่มาทันทีเลยก็คือเคนเน่นนั่นเอง
ไงเดี๋ยวแบบมันสร้างความตื่นตระหนกมากกว่าสำหรับเคนเนนอะอาจจะแบบนะอ้าวไม่ควรพูดที่นี่ไปพูดกันเทียบรับเดี๋ยวเดี๋ยวชาวบ้านแตกตื่น
ใช่ใช่อ่ะ แต่ก่อนไปถึงตรงนั้นเรามาเจาะลึกกันก่อนว่าตัวประกอบทั้งสองตัวเนี่ยพูดถึงเนี่ยไอสถานที่ต่างๆเนี่ยมันเป็นที่ไหนกันบ้างเนาะ
เวลินอ่ามันจะเป็นที่อยู่ทางตะวันออกนะจะเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านของเผ่ารถลานเผ่านกของไซยานาคารแล้วก็
อ่า
มันจะอยู่ในเนื้อเรื่องมันจะมีที่ที่นึงจะอยู่ใน comic ของเซตเชนแล้วก็คูโชที่ไปตามล่าจีนตอนที่มันเป็นโกลเด้นเดมอนเนาะ
ชูดาโร่เหมือนภาษาญี่ปุ่นเนาะ
นาโร่
มันจะเป็นบริเวณใกล้ๆกับไอ้วิหารของธนูดาคินซึ่งไอ้ที่อันเนี้ยไอ้เกาะข้างล่างเนี่ยมันมีแร่แร่พิเศษที่หาได้เฉพาะที่นี่ซึ่งเรียกว่าซูดาเลียนเนาะมันจะเป็นแร่ที่มีไอ้คุณสมบัติคล้ายๆเฮเทค
ก็คือเป็นแร่ที่มีเวทมนต์อยู่ข้างในแต่ว่าไม่ได้เข้มข้นเข้าเท่าเฮกเทคถูกไหม
ใช่จากที่ผมไปอ่านมาเหมือนว่าเกตเนี่ยจะเคยเอาแร่นี้ไปวิจัยอยู่
คือเคยลองแล้วแหละแต่ไม่ได้ประสิทธิภาพ
อืม
ไม่ได้พอมาเจอเฮเทคก็เลยเปลี่ยน
อ่ะจุดนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือชื่อบ้านเกิดหรือชื่อเมืองของ Xin Zhao เนาะ
ไลคอนก็เป็นเมืองเป็น หมู่บ้านเล็กๆริมชายหาดอยู่ทางตอนใต้ของซีอัน
ก็คาดว่าน่าจะเป็นหมู่บ้านชาวประมงเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบมันริม
ใช่เพราะว่ามันอยู่
เหมือน
หาด
ริม
ไม่เหมือนฆ่า
เออ
ริมฝั่งริมทะเล
เนาะ
อันเนี้ยก็เทคเยอะอีกแล้ว ส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบการ เขาเรียกอะไรการปรึกษากันเนาะระหว่างเคนเน่นกับ Xin Zhao ซึ่งจุดที่น่าสนใจมีสองจุดด้วยกันก็คือเคนเน่นเนี่ยเรียกเชนว่านายน้อย ซึ่งแบบ เออ มัน มันน่ารักดีอะแบบเชนเราแบบ เราเห็นเชนแบบมันกล้ามโตๆแบบดุๆหน่อยใช่ไหม แต่ว่าพอเคนเน่นเรียกนายน้อยมันดูแบบเออ มันตัวเล็กอะ
ไม่แปลกใจอ่ะแกก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กอ่ะ
ยัง Master เชน
จริงๆเชนก็คือเจ้าของสำนักคุณโคคนปัจจุบันนะอายุสามสิบกว่าแล้วนะ
อืมจริงๆปัจจุบันเป็น master แล้วแต่ว่า
อืม
เคนเนนนะเขาเขาเรียกนี้มันตั้งแต่เด็กแล้วอะ
ก็เรียกเรียกยังมาสเตอร์อยู่ อืมต้องพูดงี้ก่อนว่าไอ้
นะทุกคน
False Classmate มันควรพูดถึงอะไรมันพูดเพราะว่า Xin Zhao พูดว่าเขามันมีตำนานของตัวละครตัวเนี้ยว่าเขาติดตามผู้ถามของนางเนี่ยออกจากสงครามของ
อืม
False Classmate ซึ่งเราไม่รู้ว่า False Classmate มันคืออะไรแต่อาจจะเป็นดาคินนี่คือการสันนิษฐานของเรา
อืม
แต่ทีนี้ผู้ถามของนางคือใครเราก็ยังไม่รู้แล้วตัวนางทำหน้าที่อะไรเราก็ยังไม่มั่นใจ
ต่อมา ก็เป็นการถามไถ่ของเคนเน่นเนาะว่า เอ้ย สรุปแล้ว Xin Zhao เนี่ยมาที่นี่เพราะจุดประสงค์อะไรกันแน่ แต่ให้โฟกัสตรงนี้ก่อนก็คือ ยุคสมัยของ เจ สี่ ตัวของ Xin Zhao เนี่ยพูดมาว่าองค์ราชาของข้าเนี่ยอย่างท่านจาวานเนี่ยยืนการให้ข้าเนี่ยใช้เรือหลวงหนึ่งลำเนี่ยให้แบบมาที่ไอโอเนียเลยอะเราเนี่ยได้เห็นหินหรือเบาะแสบางอย่างตั้งแต่สมัยอาร์เคนแล้วเนาะที่อาร์เคนซีซั่นสองเนี่ยเราจะเห็นว่าเอ้ยมี
ไอ้พงเจซีเลย
งานแสดงละคร เอ่อเป็นละครเวทีเป็นพิธีการเขาเรียกอะไรเข้ารับตำแหน่ง
อืมเฉลิมพระเกียรติอืม
ของ อ่าใช่ของจาว่านที่สี่นั่นเอง
อืม
อืมซึ่งเราก็ตอนนั้นก็สับสนนะว่าเอ้ยมันยุคเออก้ำกึ่งหรือว่าเมซิเกอร์กำลังบูมหรือว่ากำลังอะไรอยู่อย่างนี้หรือเปล่า
เอ่อตอนนั้นต้องพูดก่อนว่าเรายังไม่รู้นะว่า
อืม
Noxus Invasion มันเกิดไปแล้วหรือยังมันเกิดครั้งแรกไปแล้วหรือเกิดครั้งสองไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยกังวลว่าเออมันสรุปแล้วมันอยู่ช่วงไหนซึ่งทีนี้เราก็รู้แล้วว่าครั้งสองยังไม่เริ่ม
อืม
แล้ว เจ สี่ ก็ขึ้นก่อนขึ้นก่อนจะเกิดสงครามครั้งที่สอง
ใช่นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าสงครามเมซิเกอร์เนี่ยจบลงไปแล้ว
เคลียร์แล้ว
อืม
ไซรัสไม่อยู่แล้วไซรัสไปอยู่ Freljord แล้วแหละตอนนี้ป่ะนะ
อ่ะ หน้านี้ก็จะเป็นการเหมือนกับการคุยเดินคุยกันเรื่อยเปื่อยเนาะ แต่สิ่งสำคัญก็คือวิหารเก่าแก่วิหารของคินโคเนี่ย อ่ะ ว่าไง
มันมันคือไอคินโคมานาเซรีมันอยู่มันอยู่ตรงทางนาบุริ
อืม
มันย้ายจากอันเก่ามาที่นี่ซึ่งมันเก่ากว่าอันที่อยู่อันก่อน
อืม ใช่
เพราะอันก่อน
เหมือนจะเป็นซากของป้อมปราการบนภูเขาที่เก่าแก่อย่างมาก
อืมป้อมปราการเก่าอืม
อืม
ย้ายมาอยู่ที่นี่แทนเพราะหลังจากที่ว่าเซตทรยศเซตน่าจะยึดตรงนู้นไปเลยไง
อืมเพราะว่าหลังจากอันนี้
อ๋อเออใช่ลืมเลย
เซตมันยึดตรงนู้นไปเลยเซตมันยึดพักตรงนั้นไปเลยแล้วกลายเป็นที่ของตัวเองแล้วก็พวกคินโคย้ายออกมา
อืม อืม ๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่องช่วงของอาคาริ
จาคาริก็น่าจะเป็น Fist of Shadow แล้วแหละ
อ่ะ ก็เคนเนนก็พา
แต่
Xin Zhao เนาะเดินไปที่ภูเขา ซึ่งตลอดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มเรื่องของ comic มาเนี่ย Xin Zhao ก็อย่างที่บอกคือถามกับตัวเองตลอดเลย ว่า position ของตัวเองเนี่ยมัน มันเป็นใครอยู่ที่ไหนและควรจะทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็ relate กับไอ้ดอกไม้ Spirit Blossom ที่ตัวเองปลูกไว้เนาะ มันไม่ควรจะอยู่ที่เดมาเซีย มันก็ควรจะเอากลับมาที่บ้านเกิดของมัน
มันควรจะอยู่เนาะ
อ่า Xin Zhao ก็เลยเอาไอ้ต้นนั้นแหละที่ตัวเองปลูกที่เดมาเซียมากลับคืนสู่บ้านเกิดของตัวเอง และก็กลับคืนสู่บ้านเกิดของดอกไม้นี้ด้วย อืม ก็เป็นอันจบ quest ของ Xin Zhao